ส่วนที่สหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้มีประชาชนมากกว่า ห้าแสน คนครับได้ร่วมกันลงชื่อเรียกร้องให้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างเมลาเนียทรัมป์ย้ายที่อยู่ครับจากมหานครนิวยอร์กในปัจจุบันให้ไปอยู่ที่ทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันดีซีกับสามีเนื่องจากบอกว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเกินไปในการดูแลรักษาความปลอดภัยครับ เมลาเนียและบารอนทรัมป์วัย สิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่อาคารทรัมป์ทาวเวอร์ในย่านแมนฮัตตันมานานกว่า สอง เดือนแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งโดยบอกว่าต้องการรอให้ลูกชายเรียนจบเทอมก่อนก็ย้ายไปอยู่ที่ทำเนียบขาวแต่ปรากฏว่าทางการนิวยอร์กต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับกำลังตำรวจเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ล้านสามแสน ถึง สี่ล้านเก้าแสน บาท และต้องจ่ายอีกปีละ สี่ล้านห้าแสน ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ให้กับหน่วยดับเพลิงในการรักษาความปลอดภัยครับ การสิ้นเปลืองเงินภาษีของชาวอเมริกันแบบนี้ก็เลยทำให้มีคนไปตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ change dot org เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วครับ เรียกร้องให้เมลาเนียย้ายไปอยู่ทำเนียบขาว หรือไม่ก็จ่ายค่ารักษาความปลอดภัยด้วยตัวเองโดยให้เหตุผลนะครับบอกว่าเพื่อบรรเทาภาระหนี้สินของชาติ เพราะฉะนั้นควรตัดรายจ่ายที่ไม่ส่งผลดีต่อประเทศออกไป และจนถึงขณะนี้ครับมีคนไปลงชื่อสนับสนุนแล้วกว่า ห้าแสน คน โดยตั้งเป้าให้ครบ หนึ่ง ล้านคน นอกจากนี้ผู้ลงชื่อต่างโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเรื่องการใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยของครอบครัวทรัมป์ด้วยครับ